ส่วนประเด็นการเมืองเนี่ยวันนี้ด้วยเริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนกรณีของสสเครือข่ายพรรคส้ม เคยอยู่พรรคก้าวไกลแต่ว่าหลังจากนั้นก็ออกมาแล้วก็มาอยู่อีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
นะก็คือคนนี้ครับวันนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งก็คือสสปูอัด หรือนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิต เป็นข่าวเนี่ยเป็นข่าวอื้อฉาวอีกครั้ง เพราะว่าศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ
ใช่ค่ะ ในข้อหาข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ คือผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม พนักงานสอบสวนก็มีการส่งหลักฐานทั้งหมดเพื่อที่จะเอาผิดนายชัยยามพวานนะคะ มีการยื่นออกหมายจับนะคะ ตำหนิรูปพรรณนะคะ มายังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ปรากฏว่าอ้อ คือนายชัยยามพวานนั่นเองนะคะ
ครับเอกสารที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับนี่คือเอกสารขออนุญาต จับกุม ตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในระหว่างสมัยประชุม
ค่ะ
นะเพราะว่าสสจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองแต่ทีนี้เคสเนี้ยผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาติถ้ารอจนปิดสมัยประชุม จะเกิดความเสียหายพูดง่ายๆ นะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการ ขออนุญาตจับกุมฮะ หมายจับจากศาลมีแต่ต้องขออนุญาตจับกุม นะเพราะว่ามีเอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะสส
ค่ะ
นะ ศาลอนุมัติหมายจับแล้วตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ฮะ แต่ผู้ถูกกล่าวหากรณีนี้คือนายชัยยามพวานเนี่ยเป็นสส ตามกฎหมายมีเอกสิทธิ์คุ้มครองแล้วถ้ารอปิดสมัยประชุมตำรวจเห็นว่าน่าจะล่าช้า และจะเกิดความเสียหายต่อระบบยุติธรรม จึง ขออนุญาตจับกุมยื่นมาขออนุญาตที่ประธานสภา
ค่ะ
วันนี้พาดหัวข่าวของสื่อออนไลน์นะครับโอ้โหสสปูอัดถูกหมายจับขืนใจนักท่องเที่ยวไต้หวัน อันนี้ตัวอย่างนะฮะของไทยรัฐ แล้วพฤติการทีนี้ มีการเปิดเผยพฤติการโดยเจ้าที่ตำรวจนะพันตำรวจเอกปรัชญาทิศลา ผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่ เปิดเผยว่ากรณีนี้ นะเป็นกรณีของสสคนดังจริง เหตุเกิดตีสองของวันที่เก้ามกราคม โดยตัวนักท่องเที่ยวผู้เสียหาย แล้วก็ตัวสสไปเจอกันที่ร้านเหล้า ร้านเหล้าในเขตเมืองเชียงใหม่ ฝ่ายชายไปส่งฝ่ายหญิงที่โรงแรม นะแล้วจากนั้นผู้หญิงก็มาแจ้งความ ตัวเองไม่ได้สมยอม พอมีผู้เสียหายมาต่อหน้าตำรวจตำรวจก็ต้องสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน รวมถึงส่งตัวหญิงสาวรายนี้ไปตรวจร่างกาย
ค่ะ
แล้วผลตรวจร่างกายพบร่องรอยถูกล่วงละเมิดจริง พันตำรวจเอกปรัชญายังเปิดเผยว่าตำรวจทำตามขั้นตอนกฎหมายทุกประการ รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ คดีข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นหมายจับลงวันที่สี่กุมภาพันธ์ แล้วล่าสุดส่งหมายเนี่ยไปยังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอตัวไปดำเนินคดีเนื่องจากอยู่ในสมัยประชุมสภา แต่ตามกฎหมายต้องรอมติที่ประชุมสภา อนุญาตหรือเปล่า นะ นี่คือข้อมูลล่าสุด แล้วยิ่งไปกว่านั้นพอผู้สื่อข่าวท็อปนิวสอบถามไปที่ผู้กำกับ เพิ่มเติมนะพันตำรวจเอกปรัชญาเนี่ยกรณีนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรท่านก็เปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้น นะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ เหตุเกิดเก้ามกรา เนี่ยผู้เสียหายชาวไต้หวันสองคนมาแจ้งความ มาแจ้งความในตอน สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงของวันที่เก้า ให้ดำเนินคดีกับนายชัยยามพวาน นะแล้วมาพบภายหลังว่าอ้าวนี่เป็นสส ผู้เสียหายบอกว่าเหตุเกิดขึ้นที่ไหน เหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เวลาเกิดเหตุตีสอง ตีสองของวันที่เก้ามกราคือคืนวันที่แปด ตีสอง สองนาฬิกาของวันที่เก้า พอเกิดเหตุตีสองหลังจากนั้นบ่ายสองผู้เสียหายมาแจ้งความ ตำรวจก็ต้องรับแจ้งสอบปากคำ ตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่าผู้เสียหายเป็นชาวไต้หวันสองคนที่ให้การกับตำรวจ บอกว่ามีอาชีพเป็นเภสัชกรและพยาบาล มาเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่จากนั้นได้พบกับ ตัวผู้ถูกกล่าวหายังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะสสปูอัดเป็นผู้ถูกกล่าวหา จึงได้ทำความรู้จักกัน แล้วดื่มแอลกอฮอล์จนเมา
อือฮึ
แล้วสสนายนี้อาสาไปส่งที่โรงแรมที่พัก จากนั้น ฝ่ายชายเข้าไปในห้องพัก ข่มขืน ทั้งคู่ไม่ยินยอม จึงได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ
นะถ้าลำดับเหตุการณ์นะ ตามภาพเมื่อสักครู่นี้ นะ สาวไต้หวันในร้านเหล้า ดื่มกินทำความรู้จักเมาตีสองไปส่งโรงแรมของฝ่ายหญิงบุกเข้าไปในห้องข่มขืน
ค่ะ
นะ นี่ครับ แล้วพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไว้เป็นคดีอาญาส่งผู้เสียหาย ไปตรวจร่างกายโรงพยาบาลพบว่าถูกล่วงละเมิดจริง ทางตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับศาลพิจารณาพยานหลักฐานแล้วเชื่อว่าทำผิดจริงจึงอนุมัติหมายจับ แต่เนื่องจากตรวจพบว่า ผู้ถูกกล่าวหาเป็นสส พนักงานสอบสวนจึงต้องทำหนังสือและหมายจับไปถึงเลขาธิการสภาแล้วจึงเป็นข่าววันนี้
ค่ะ
ทีมข่าวท็อปนิวพยายามจะตรวจสอบกับสสปูอัด นะ ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวทางไลน์ก่อนตอนแรกเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์ไม่อะไรทั้งสิ้นโทรไปไม่รับสาย
อือฮึ
นะ ปรากฏว่า มีการแจ้งในไลน์กัน นะว่าโดนใส่ร้ายเหมือนเดิมครับดิสเครดิตครับ
ค่ะ
ปูอัดควรออกมาชี้แจงเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองนะคะนี่ที่เขาถามแน่นอนครับ นะ คือทีมงานเนี่ย เป็นคนตอบ
ค่ะ
แต่ตัวสสเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไร
ค่ะ
แล้วก็จับจ้องมองดูว่างานดินเนอร์ของฝ่ายค้านวันนี้สสปูอัดจะไปหรือเปล่านะปรากฏว่าสสปูอัดไม่ไป
ยังไม่เห็นนะคะ
นะ แล้วมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด นะ มีประเด็นให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยทีมงานของนายชัยยามพวานหรือสสปูอัด ส่งข้อความจากนายชัยยามพวานชี้แจง มุมของปูอัด นะ แล้วก็ข้อความเป็นแชทมาส่งมาให้นะฮะ หน้าตาแชทเป็นแบบนี้ นะนี่ส่งมาแบบนี้เจ้าตัวไม่ได้แถลงข่าวไม่ได้เปิดให้นักข่าวซักถามนะอันนี้เราให้ข้อมูลบริบทด้วย
อืม ค่ะ
เจ้าตัวยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ค่ะ บอกว่าไม่ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน แล้วก็ยังบอกด้วยว่าในส่วนที่ถูกกล่าวหา กล่าวหาอะไรดูก่อน ยังไม่รู้เลยว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไร ประเด็นไหนบ้าง ผมยังไม่ได้รับทราบข้อหา หรือได้มีโอกาสชี้แจงต่อพนักงานสอบสวน แล้วก็ยังตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมด้วย ในแชทนี้บอกว่าผมสงสัยมาก ว่าทำไมเป็นการข้ามไปออกหมายจับ แทนที่จะเป็นการออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาให้ได้ชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ เป็นการดำเนินการของตำรวจและผู้กล่าวหาเพียงฝั่งเดียว แล้วก็ยังบอกด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันว่าผมไปรับทราบข้อกล่าวหาอย่างแน่นอน ว่ามีประเด็นไหนบ้าง รอบนี้ผมสู้อย่างแน่นอน มั่นใจว่าไม่ได้กระทำอย่างที่ถูกกล่าวหา แล้วก็ในแชทนี้เนี่ยตั้งคำถามกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่สองประเด็น หนึ่ง จากที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น ผมถามว่าผมอยู่ตรงไหนของสมการในกระบวนการยุติธรรมนี้หรือไม่ สอง ทำไมไม่ออกหมายเรียก คิดว่าผมจะหนีหรืออย่างไร แล้วผมจะหนีทำไม แล้วก็ทิ้งท้ายว่ารอบนี้ผมไม่ยอม ผมสู้แน่นอนในกระบวนการยุติธรรมค่ะ
อันนี้คือคำชี้แจง ส่งมาเป็นแชทโดยทีมงาน ส่วนตัวเป็นๆตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน
ค่ะ
ยังไม่ปรากฏกายยังไม่เปิดให้โทรศัพท์ให้นักข่าวเนี่ยซักถาม
ค่ะ
นะยังไม่มีการแถลงข่าว แต่ปฏิเสธทุกข้อหาอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าตัวว่าจะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเมื่อไหร่ทีนี้ คือถ้าเนื้อหาแบบนี้นะอันนี้ความเห็นผมนะทีนี้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องขอเอกสิทธิ์คุ้มครอง แล้วให้สภาเนี่ยไม่ต้องคุ้มครองรีบเข้าไปสู่กระบวนการเลยถ้าบอกว่าไหนๆก็ไม่หนีอยู่แล้วจะไปสู้อยู่แล้ว
อืม
ต้องทำอย่างนั้นก่อนเบื้องต้น
อย่าใช้เอกสิทธิ์ความเป็นสส
ต้องไม่ใช้เลยเพราะถึงขนาดบอกเลยว่าผมไม่หนีอยู่แล้วทำไมออกหมายจับนะ
อืม
และประการที่สองที่คุณปูอัดถามว่า ถูกกล่าวหาอะไรเนี่ยถูกกล่าวหาเรื่องข่มขืนกระทำชำเรา เขาไม่ยอม แล้วไปทำเขา ตีสอง จริงหรือไม่จริงนะ
อืม
แล้วสองคนคนไต้หวันอันนี้มันก็มีข้อสงสัยเหมือนกันว่า ตกลงเนี่ยถูกข่มขืนทั้งสองคนเลยเหรอ นึกออกไหม
อืม
ผู้หญิงสองคน
ใช่
ถูกข่มขืนโดยปูอัด คนเดียวทั้งสองคนเลยเหรอ มันก็มีคำถามเหมือนกันไง เพราะตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยไปต่างประเทศแล้วไง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณปูอัดถ้ามั่นใจความบริสุทธิ์ก็ต้องไป นะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นะเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเร่งกระบวนการสอบสวนแล้วมีพยานหลักฐานครบ ไปตรวจร่างกายแล้ว
อา
แล้วก็พบว่ามีร่องรอยจริง ไอ้เนี้ยเราก็ไม่รู้ ปูอัดรู้หรือเปล่าล่ะมีร่องรอยอ่ะ ทำอะไรยังไงล่ะเราไม่รู้อ่ะ
อืม
นะจะสู้ยังไงจะสู้ว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยทำหรือจะสู้ว่าเขายินยอมพร้อมใจหรือจะสู้ยังไง ก็ไปสู้เอาแล้วเขามีพยานหลักฐานอะไร นะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งคดีนะซึ่งก่อนหน้านี้ นะสสปูอัดเองเนี่ยก็มีประเด็นพฤติการเรื่องเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศนี่แหละ
ตั้งแต่ก้าวไกลนะ
นะก็เป็นเหตุที่ทำให้ต้องออกมานี่แหละฮะ
อืม
หัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าพรรคปัจจุบันเนี่ย วันนี้ให้สัมภาษณ์ว่ากรณีต้องดูผลการสอบสวนตำรวจข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วก็เอามาพิจารณาถ้าผิดถูกดำเนินคดีอาญาเรื่องจริยธรรมต้องเข้าสู่กรรมการบริหารแน่นอน
ค่ะ
แล้วยืนยันไม่อุ้มไม่แบกถ้าผิดจริง หัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้ากล่าวว่าที่ร้อยตรีวัชรพลบุตรสมงคล ทีนี้คุณปูอัดเนี่ย กรณีก่อนสมัยที่อยู่ก้าวไกล พฤติกรรมฉาวตอนนั้นน่ะ แล้วเป็นเหตุให้ ถูกขับออกมา
ค่ะ
แล้วมาสังกัดพรรคนี้หลังจากนั้นคุณปูอัดนี่แหละครับ ประกาศกลางสภาเลย ให้สัตเหมือนกึ่งกึ่งให้สัตยาบันต่อไปนี้จะครองตนอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวลองย้อนไปดูฮะ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ผมขอน้อมรับครับเรื่องราวของผม ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ผมขอน้อมรับครับ คำพิพากษา จากสังคม และน้อมรับมติ จากอดีตพรรคที่ผมเคยอยู่ และผมขอแถลงต่อสภาแห่งนี้ครับว่า ผมจะครองตนให้เหมาะสม และจะไม่มีเหตุการณ์ในกรณีดังกล่าวนี้ เกิดขึ้นอีก ผมจะไม่ขอโอกาสให้สังคมยอมรับและให้อภัยครับ แต่ขอพิสูจน์ด้วยการทำงาน ในฐานะผู้แทนราษฎรในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ที่จะยึดมั่นในอุดมการณ์เดิม และหลักการประเทศไทยในฝันของผมก็ยังเหมือนเดิม คือประเทศที่คนเท่ากัน และในวาระการทำงานที่เหลืออยู่นี้ จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ทรยศเสียงของประชาชนที่เลือกผมมา ในอดีตพรรคที่ผมเคยสังกัดเรื่องราวของผม
นี่คือ การอภิปรายในสภาก่อนหน้านี้ นะก่อนจะเกิดเหตุฉาวครั้งใหม่ แต่ครั้งนี้สสปูอัดบอกว่าผมไม่ยอมแน่นอนผมสู้เต็มที่แน่นอนผมปฏิเสธตลอดข้อหา
ค่ะ
อ่า แล้วที่ผ่านมาที่ประกาศว่าจะครองตนไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เนี่ยครองตนยังไงถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก นะซึ่งถ้าย้อนพฤติกรรมเนี่ยเดือนตุลาปีหกหก นะสามรายที่แสดงตนเป็นเหยื่อ
อือฮึ
และเป็นทีมงานหาเสียงด้วย แฉว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศแตะเนื้อต้องตัวชวนไปเที่ยวกลางคืนชวนดื่มแอลกอฮอล์แล้วสุดท้ายชวนไปมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ช่วงนั้นที่พรรคก้าวไกลไม่มีปฏิกิริยาเลยนะ สังคมกดดันจนกระทั่งเริ่มมีการดำเนินการสอบมีการประชุมลงมติ นะ นะเสียงไม่ถึงไม่พอ นะแล้วก็คาดโทษไว้ จากนั้นก็มีหนังสือจดหมายถึงชัยยามพวานให้ปฏิบัติตามมติของพรรคให้แถลงยอมรับผิดจึงเป็นที่มาของการแถลง
อืม
โค้ง ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งโต๊ะแถลงอ่ะ
ค่ะ
หลังถูกกดดันอย่างหนัก นะ ไม่ลาออกจากสสนะแล้วก็ยังอ้างว่าผู้เสียหายในสมยอม หลังจากนั้นที่ประชุมพรรคก้าวไกลก็มีมติใหม่ทีนี้ ขับให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ
นะแล้วก็ถูกขับแล้วก็ไปย้ายไปอยู่ที่พรรคปัจจุบันก็คือไทยก้าวหน้า
ค่ะ
นะ แล้วก็มีการแถลงเมื่อสักครู่นี้ในสภาที่เราให้ดูไปละ ว่าน้อมรับคำพิพากษาของสังคม นะแล้วหลังจากนี้จะครองตนให้ดี
ค่ะ
จนกระทั่งมาล่าสุดเหตุเกิดเก้ามกรา นะ ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราหญิงสาวต่างชาติที่โรงแรมที่เชียงใหม่ศาลออกหมายจับ นะแล้วล่าสุดก็ร่อน นะแชทบอกว่าปฏิเสธตลอดข้อหาคราวนี้ผมไม่ยอม
อืม
นะผมอยู่ไหนในสมการกระบวนการยุติธรรมทำไมไม่ออกหมายเรียกก่อน นะสสปูอัด
ห่างกันแค่ปีกว่าๆเองนะเนี่ย
นะ แล้วก็เป็นสสที่ตอนอยู่พรรคก้าวไกลนะสส ดาวเด่น นะหลายคนเนี่ยล้วนแต่การันตีนะอย่างเช่นพี่วิโรจน์ลัคนาอดิศร
อันนี้ก็เคยออกมาอวยคุณปูอัดแหละ เป็นคนที่ทำงานเก่ง
นะ
ทำงานร่วมกันมานาน เป็นหนึ่งในคนที่ผมเชื่อใจมากที่สุด มั่นใจว่าเขาจะเป็นผู้แทนราษฎรที่ชาวจอมทองภาคภูมิใจครับ
นะ เชื่อใจมากที่สุดเลยนะแล้ววันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยนะก็เลยโพสต์ว่าทุกคนครับเทรนมากับมือหนูมั่นใจพี่เหลือกค่ะ
ค่ะ
แบนเนอร์ของพรรคส้มโกหกอะไร คนคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็เคยโพสต์เอาไว้ โกรธสสที่ถูกขับออกจากพรรคแต่ฟังสัมภาษณ์แสดงความสำนึกว่าเป็นความผิดส่วนตัวและยังศรัทธาแนวทางการเมืองของพรรคก็อยากให้สังคมให้อภัยนี่คือโพสต์เก่านะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น เป็นสสที่มีเมตตามหานิยม ในหมู่ของสสส้ม กว่าจะขับออกจากพรรคได้ตอนนั้น
ค่ะ
แล้วแถมขับออกแล้ว พอแถลงข่าวสัมภาษณ์โอ้ยเสียดายยังอยากให้โอกาส แล้วล่าสุดมีเหตุแบบนี้อีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย มันเรื่องบังเอิญหรือมันอยู่ในอะไรส่วนลึกนะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ